โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำ skin ใน Minecraft กันนะครับ แต่ของแท้ผมยังไม่แน่ใจ ถ้าอยากดูของแท้ก็ดูช่องอื่นก็เลย ผมขอเก็บตังค์ซื้อสับใหม่แล้วก็ แล้วก็จะเก็บตังค์ซื้อเกมของแท้เพราะฉะนั้นไปดูกัน เลย อ่ะอย่างนี้ คือผมจำชื่อนั้นไม่ได้ให้เขียนว่า แอป ทำ นี่แอปทำ skin ใน Minecraft ซึ่งให้เลือกอันนี้ อันนี้ผมตั้งอันเนี้ย S K I N E D I T O R สาม D F O R N ไม่ใช่ขอโทษ M I N E C R A F T คือแอปทำ skin นี้ ซึ่งผมดาวน์โหลดอยู่แล้วเดี๋ยวผมขอพับโอเคมาผมออกมาแล้วนี่ไงอยู่นี่ผมดาวน์โหลดไว้นานแล้วไม่นานแล้ว ให้กดอันแรก ถ้าเครื่องนี้นะบางครั้งมันจะขึ้นแล้วกดนี่ U ไม่ใช่ S U W C E W S ตรงนี้ สีเขียวเขียว ไปปุ๊บจะมีโฆษณา ถ้าใครถ้าใครดูคลิปผมคงตกใจแน่นอนว่าว่าแต่เฮ้ยฮีโร่บอยมาจากไหน นั่นแหละ แต่ถ้าใครขี้เกียจทำก็มานี่ได้ มีให้เลือกอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมขอเลือกแป๊บหนึ่ง อ่ะได้แล้วนี่ไง มีสอง skin skin น็อต อืมแต่ถ้าอยากทำเองนี่ เช่นถ้าเราทำฮีโร่บายให้กดมาแบบที่ผมกดไปเมื่อกี้ กดให้ดูนี่ ให้เลือกสีตามนี้ผมเลือกสีขาวใช่ปะ อีกอันหนึ่ง เป็นแบบว่าเอา เนี่ยเป็น เหมือนเหมือนว่าโทนสีแบบปรับเงาได้ โอเค ตามใจคนอื่น แต่ผมชอบสีเขียว แต่ผมชอบชอบนี่มากกว่า มันดูดี อุ้ย คือเอสอนมันมีสองอันย้อนกลับและ มามาอันที่เผลอกดย้อนกลับเกินอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง อ่ะสมมุตินะ เราทำนี้เสร็จ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอหา skin อื่นก่อน สกินนี้อะสกินน่ารักก่อนนะ นะครับอันนี้แค่จำลองนะไม่ต้องซีเรียสกับสกิน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เราแป๊บเมื่อกี้อะไรวะ นี่ไง สกินอันนี้ ก็ว่าอยู่หาตั้งนาน อ่ะสกินนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพา อ่ะผมยกตัวอย่างไอ้สกินนี้แล้วกัน ตรงเสื้อผ้าคือนี่เป็นไง ซึ่งถ้าเราจะบันทึกมานี่แล้วกดไปที่เอ่ออันนี้ปะวะ คือผมผมไม่ได้ทำสกินนานแล้ว โอเคใช่ รอก่อน หรือผมจะตัดไปตอนที่ มามาเลยดีไหมไม่ดีกว่าเดี๋ยวเหมือนกับคลิปไมค์คราฟอีกครั้งนั้นแหละ แม่งไม่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นผมกดหยุดแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะแปลว่าโอเค นี่ พอพอพอเราจะเซฟ หรืออัพ บันทึกสกินให้กดโอเคแล้วกดตรงนั้น รอแป๊บนึงให้มันโฆษณาแล้วก็กดโอเคอย่างนี้ ปึ๊บ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู ซึ่ง สกินนี่โคตร คือเดี๋ยวผมว่างๆผมก็นั่งทำสกินนั่นแหละ เอาค้าง นี่ อ้าว สุดยอดค้าง โอ้โห โอเค ถ้าเลือกสกินมาแล้วแต่มันไม่ถูกใจผมโดยเฉพาะผมนะไอ้สกินเนี่ย ผม เราสามารถ ปรับแต่งอะไรหน่อยได้แต่ก็เอิญ ผมหลุด สุดยอด เออ ขอเข้าเกมใหม่อีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ มา ถ้าไม่ถูกใจใช่ไหม อืม อย่างเช่นผมถูกใจอันนี้ นี่ อันนี้สามารถ ปิดตรงนึงก่อน เพื่อเพื่อให้เราทำสกินได้สะดวกขึ้น อ่ะ เรียบร้อยลำตัวมา หัวเก็บ รอแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม อืม กดตรงนี้ ก็เอาค้างเหมือนเดิม โอเค หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ยังลบลบตรงนี้ คือที่ตอนแรกพี่จะลงแต่เช้าแล้ว วิธีทำสกินอัดไว้เฉยๆ แต่ฝนด้านตกและมีน้องมา มา มาถามว่า มีน้องคุณแม่บอกว่าอยากให้พี่ คือถ้าใครอายุเกินสิบสองหรือสิบสามขวบเรียกผมว่าน้องหรือผมเฉยๆก็ได้ผมเพิ่งอายุสิบสอง ตอนนี้ร้อยถึงวันเกิดเนี่ยจะจะสิบสามแล้วเนี่ย มา ปืบปืบปืบ ปืบ นี่ตกแต่งเฉยๆ เพราะฉะนั้นตัดไปตอน เสร็จเลยแล้วกันโอ้ย โอเคครับ เสร็จแล้ว สกินฮีโร่บายเวอร์ชันเซฟ เซฟด่วน ซึ่ง ถ้าถ้า ถ้าผมหายไปไม่แปลกนะ และประเด็นผมกดกากบาทแล้วก็ไม่ออก เกลียดตรงนี้แหละ ไม่โทรศัพท์ผมอะเป็นหาไม่รู้กดอะไรก็ไม่ออก อ่ะ เสร็จปุ๊บไป ตรงนี้ ปึ๊บ ตักตัก อืม นี่ จะขึ้นสามัญแต่แอนเขียวไม่เกี่ยวนะ ขึ้นรูปภาพกับไอ้สีอันอะสีสี่อันอะแดง ฟ้าเขียวเหลืองอะสองอันนี้ถ้าใครไม่ขึ้นคือนั่นแหละเข้าได้ แต่ใครขึ้นก็ให้เลือกอะไรอันหนึ่งส่วนผมเลือกรูปภาพ เพราะในรูปภาพ นั่นไงมีจริง นี่ โอเค เออใช่ผมลืมบอก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอื่น ปึ๊บ ปึ๊บ ไป ลืมบอกเรื่องช่อง คือ เดี๋ยวให้ดูหรอกแบบอ่ะมานี่ นี่ เอา เป็นไงเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่ เพราะว่า สวัสดีชมชมท่านแน่ครับ โอเค เนี่ย ไอคิวตรงนี้ไอนิ้วแน่นอน เนี่ยไอคนเนี้ยเขาบอกว่า นี่ครับนี่ครับทำต่อไปนะครับแต่ต้องเปลี่ยนชื่อช่องก่อนครับเพราะชื่อช่องมันหายาก พิมพ์ต่อไปเลยกัน ตอบว่า อืม ฮะแบตลดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ยังสี่สิบอยู่เลย อันนี้ Poppy Playtime นะจำไว้ก่อน นี่เกี่ยวกับช่อง นี่คือถ้าถึงหนึ่งถ้าถึงห้าสิบ อาผู้ติดตามถึง สิบและห้าสิบและหนึ่งร้อยผมจะทำ คิว แอนด์ เอ โอเค อืม การติดตามผมติดตามแล้วอยู่อยู่ในนี้ทั้งหมดไม่รู้ ก็ไกลถึงหอละหู พี่นุ้ยสองเจ็ดศูนย์ พี่นุ้ยศูนย์เจ็ดสองสไตรเกอร์ฟีฟ้าว ฟีฟ้าวมะพร้าวแก้ว ถุย โอเค ช่องผมน่าเบื่อ อะไร ซึ่ง นั่นแหละ รอแบบนี่ นี่ช่องผมอันนี้เลย ซึ่ง นี่ เริ่มจาก คิวคิวตรงคิวคุงจะเงอะ นิวไงล่ะ สอนทำสกินหน่อย ไอคนนั้นไอคิวตรงไอคิวไอคิวคุงเนี่ย สอนทำสกินหน่อยครับ ซึ่งอ่ะนี่พี่มาพี่มาทำให้แล้วนะโอเค เออใช่ อย่าลืมติดตามอีกช่องหนึ่งด้วยเป็นช่องที่ได้แรงใจเราจะสร้างไทยนิกใหม่ๆครับ อ่ะนี่ นี่แหละนี่ไงเขาทำเกมนี้กับพวกผมเล่นเลย แต่ตอนนั้นหนึ่งจุดเจ็ดอยู่โอเค ซึ่ง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็ ซึ่ง ถ้าใคร ถ้าผมบอกผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับแนวชีวิตรอดในเกม Minecraft แบบแบบไหนอะ hardcore ไม่เอานะแต่ถ้าเป็นโหมด hardcore แต่ตายได้เรื่อยๆเหมือนปกติเอา แบบว่าโหมดเอาชีวิตรอดอะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมเล่นใน เกมนะครับเอาชีวิตรอดจริงจังนะ จัดให้ แต่ผมจะเกมหมดหนึ่ง แต่ผมจะไปให้เกมหมดหนึ่งได้ด้วยเผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินจะต้องทำอ่ะ อืม เออใช่ ถ้าใครอยากให้ผมสอนทำลิฟต์น้ำแบบเท่ๆแบบใหม่อ่ะที่ผมไปเจอมาและ เครื่องปั๊มทรายนะ ซึ่งเครื่องปั๊มทรายไม่แน่ใจว่าทำได้ป่ะถ้าทำได้ผมอ่ะผมจะอัดแต่ทำไม่ได้ผมจะไม่อัด และจะอัดคลิปบอกว่าคลิปนั้น ไม่สามารถทำได้โอเคบ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยและไอ้นิว มึงอย่าพิมพ์คิวตรงมาอีกนะไอ้เวร